สวัสดีครับผมก่อนที่เขารับชมคลิปนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเนาะ พามาเยี่ยมชมครับคอกแพะเล็กๆของพี่อ๊อฟนะครับตัวนี้เพิ่นเริ่มจากสิบแม่ท้องนะครับเดี๋ยวนี้ก็ส่งผลผลิตชุดลูกมาให้ได้เห็นแน่แล้วนะครับเนาะเป็นกำลังใจเพิ่นในการเลี้ยงแพะเนาะครับเนาะแล้วก็อาหารการกินที่เพิ่นใส่ครับเรียบง่ายต้นทุนแทบจะว่าบ่มีเลยนะครับเป็นต้นแบบให้พี่น้องเกษตรกร อ่า ที่กำลังเฮ็ดไร่นาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่เพื่ออยากเลี้ยงแพะเนาะครับเนาะติดตามเบิ่งว่านะครับการจัดการการเลี้ยงเพิ่นมันประมาณใดครับรับชมเป็นกำลังใจนำกันครับผมติดตามครับ
ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน คิดทอดขวัญใจคนจน ที่เคยปีนต้นดอกจานหวานใจ ดอกจานบานเมื่อปีกลายพี่ยังจำได้ใต้ต้นกระโดนสัญญาอยู่ข้างกองโพนน้ำตาจะหล่นคิดถึงคนรักเธอ ไปใส่นอนวันน้องลา เจ้าบ่มาสัญญาเพิ่มเติมดอกจานบานกลางทุ่งเดิมที่เราเคยเริ่มสบตาตาม พัน
สวัสดีครับมื้อนี้ก็ว่าเยี่ยม คอกแพะเล็กๆแบบไทบ้านของพี่อ๊อฟเพิ่นนะครับผม อยู่นี่เพิ่นเอาแพะเขามาเลี้ยงใหม่ๆนะครับประมาณสิบแม่นะครับผมช่วงนี้ก็คลอดแหน่บ้างแล้วนะครับแล้วก็รอคลอดอีก อ่าเพิ่นเลี้ยงมาแค่ระยะเวลาหกเดือนนะครับก็จะได้แพะ อ่า เกือบจะเท่ากับ อ่าจำนวนแพะแพะแม่ที่เพิ่นนำเข้ามาเป็นชุดแรกๆนะครับเนาะจะได้สอบถามข้อดีต่างๆของการเลี้ยงแพะแหละครับเพิ่นก็เลี้ยงหลายแนวอยู่นะครับอยู่นี่ครับติดตามรับชมกันครับก่อนที่ไปสอบถามเรื่องแพะเฮามาเบิ่งอีกอย่างหนึ่งที่อ้ายเพิ่นเลี้ยงอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่านี่เป็นงัวเนาะอ้ายเนาะ
งานครับ
ครับผมอืม อ่างัวก็เลี้ยงอยู่นะครับ อ่างัวนี่เฮาเลี้ยงไว้เป็นเป็น
เรื่องเสริมนั่นแหละครับเป็น
จังไดครับ
กระซ้ำตัวหนึ่งหารายได้มาก็มาฝากไว้นี่อีกรายปีตัวหนึ่งนะครับ
อืม
ขึ้นมา
ครับ
แหม
อ่าตัวนี้คือเป็นเป็นเงินปีนะครับเนาะ
ครับผมงาน
อ่าเงินปีนะครับ
ต่อส่วนกันบ้างนะครับไม่ให้มันขาดตอน
อืมดีตัวละเนาะ
ครับผม
ถ้าเฮาอ่า ขาดเคินกับ
แม่ครับ
เรื่องอาหารเรื่องหยังก็จังซื้อมาให้ตัวนี้น้ำเนี่ยเนาะครับเนาะ
แม่นครับแม่นกินน้ำมันกินอาหารชนิดเดียวกันกับแพะนี่ครับ
อื
ยากระตัดมารสเดียวกัน
ม เท่เดียวเลยเรียบร้อย
แม่นครับผม
โอ้ก็ดีเนาะแสดงว่าผู้ผู้ใดเพิ่นมีงัวอยู่อยากเลี้ยงแพะนี่ก็บ่ใช่ปัญหาเลยเนาะครับเนาะ
ไม่อ่านครับมันก็กินอาหารชนิดเดียวกันครับไม่ไปกินยากมัน
อืม ครับ อืมอืมครับ ตัวนี้อาจรอบเพิ่นอาจจะซ่าขอแพ้เนี่ย
แม่นครับผม
แต่ว่าก็เป็นเงินเงินเก็บเงินกำอีกอย่างหนึ่งคือกัน
แม่นครับเลี้ยงคู่ก็ได้ครับบ่เป็นหยัง
นะครับ อ่าคู่คู่กันไปครับผม
ผู้มีแล้วก็ดีเอาแตะแพะไปเสริมก็ดี
อ่า ครับอืมแจ๋วครับแจ๋วดีอยู่ครับดีอยู่ อ่ะนี่พี่น้องเบิ่งไว้เนาะครับเนาะบันเฮาติดตามเขาไป คอกแพะผู้ได้เนาะ
ครับผม
อ่าติดตามกันครับ เป็นแพะของเพิ่นครับ โอ้ตัวงามทุกตัวเนาะครับเนาะกำลังอ้วนท้วนสมบูรณ์ อ่า นี่พี่น้องเบิ่งแพะซะก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวจังให้จังจะให้เพิ่นลงมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ อ่าก็เอาแล้วครับขอถามแน่เนาะครับโจทย์แรกช่อยแรกเลยเนาะครับเนาะไอออฟนะครับพื้นที่บริเวณนี้เนาะ
ครับผม ครับ
อ่ากับของอ้ายเนาะครับเนาะ
ครับผม
อาชีพตอนแรกก่อนจะมาเลี้ยงแพะเนี่ยครับผมเฮาเฮ็ดอาชีพใดอยู่ครับ
เมื่อกี้ผมทำงานเมืองกรุงเด้กลับลงมาอยู่บ้านก่อนก็เป็นเท่าไร่เท่านาเฮานี่แหละ
ครับ
ครับผมเฮ็ดไร่เฮ็ดนาธรรมดานี่แหละครับ
ครับ
ก็เลี้ยงงัวเนี่ย
อ่า
ครับผมตะกี้ยังบ่รู้จักแพะ
ครับ
ครับผม ก็เลยมารู้จักแพะตามที่เห็นนั่นแหละพ่อใหญ่เพิ่นเลี้ยงก่อนก็เลย ตามคนทุนหน่อยเขาก็ซื้อเอาลูกผสมอหยังมามาเลี้ยงนำเพิ่นนี่แหละครับ
ครับ อ่า
แต่ว่าก็เห็นผลไวอยู่ครับดี
อืม อ่า ตัวนี้
แพะไว้กินง่ายครับหญ้าเดินบ้านเขาก็กินนี่ตัดใบเขาออกจากหญ้าเดินหน้ากินดีคือกัน
อ่า นี่เนาะครับเนาะ
ผม
สวยทุกตัวของเพิ่นอยู่ดอกครับ
ครับ
เอาเป็นช้อยแรกเลยหน่อยเนาะ
ครับผม
ช้อยแรกขอถามเลยว่า แพะมันมีดีอย่างไร เราถึงนำมาเลี้ยงครับ
แพะปกติความดีของแพะหรือการที่มีดีของแพะนี่
ครับ
มันไวดีครับขนาด
อืม
ไวคือคือผมเลี้ยงนี่แหละครับหกเดือนนี่ก็เริ่มออกมานี่ก็สี่แม่นี่ก็เริ่มที่เพิ่มออกมาก็จำนวนมันก็รอบมันก็สิไวขึ้นมาครับผม
ครับ อืม
จากการที่ เป็นการใส่ใจรับเขาเป็นรายปีคือหันทำหน้าเขาเนี่ยเขาก็มาตัดเป็นรายย่อย สามเดือนให้สี่เดือนเขาก็เขาไว้ก็กันนะครับไม่ต้องถ่ายเป็นปีเขาจังได้
อืม
ครับผม
อ่า ก็ต้องมีเหตุผลมาอ้างอิงแนวหน้าเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้นะครับ แพะที่เอามานะครับบักคอดน้ำเฮานี่เฮาเฮาได้ชุดลูกเพิ่มเพิ่มแล้วจักตัวครับ
ชุดเลือกเพิ่ม เย็นนี่เป็นสองแม่คลอดเป็นแปดออกมาเป็นสี่ตัวครับผม
อืม ครับ
ครับเพิ่นกำลังล่อคลอดอีกสี่แม่ผสมติดนี่ครับดีนี่นี่
ครับ รอคลอดอีกสี่แม่
ครับผม
เอาถ้าคลอดออกมาเบิดอ่าชุดที่รอนี่ก็แสดงว่าเฮาได้จำนวนแพะ ก็จะเท่ากับที่เฮาซื้อเข้ามาเลยแม่นบ่ครับผม
ครับผมครับครบต้นทุนแม่พันธุ์มันแหละครับผม
อืม นี่คือข้อดีเนาะครับ
แค่หกเดือนครับหกเดือน
ครับหกเดือนนะครับข้อดีของแพะนะครับ ผมเพราะว่าชุดนี้สวยครับ นะนะครับอดซอดเพิ่นดีใจไหมครับส่งผลเร็วหน่อยเนาะ
ครับผม
สำหรับแพะครับข้อดีก็คือว่าการ อ่ารอบการให้ลูกนะครับ จะเร็วกว่าอย่างอื่นเนี่ยเนาะ
เร็วกว่าอยู่ดีครับ
ครับ พฤติกรรมการกินได้กินหยังได้เนี่ย สำหรับแพะนี่ครับ
ถ้าเขตตามอาหารเขตพื้นที่บ้านเฮานี่นะครับเนาะ
ครับ
หญ้าให้หน้าบ้านเฮานี่ก็กินได้ตัดใบเขานี่แต่ว่าอย่าให้เปียก
อืม
ครับผม ใบสมังมังงี้
ครับ
ใบบักมี่ตามบ้านเฮาที่เป็นต้นมงคลใบบักย่อมมันก็กินได้ครับ
อืม
ตัดมันใบแก่เฮาก็กิน
อ่ะที่ผมเห็นนี่เป็นเป็นหญ้าให้หน้าเด้นี่เนาะ
แม่นครับหญ้าให้หน้าตัดมาทุกมื้อนะครับตัดตั้งแต่เขาเฮานี่ล่ะ
โอ้
เพิ่นกินนม
ครับ เขียวของเพิ่นอยู่ครับนี่ก็ก็เริ่มเริ่มเริ่มจะทยอยส่งผลผลิตออกมาเห็นนี่ล้อคอดเนาะครับเนาะชุดชุดที่เห็นนี่ล้อคอดหมดเลยครับ
ครับกินง่ายกินง่าย ครับ หนึ่ง สามสี่กับแม่ยุ่งเทิงเดือนนึงครับ
อืม
แม่มันขี่ขี่ญาติมูลดอกคุณตัวน้อย
ครับ อ่า แต่เขาเลี้ยงมานี่อาการเจ็บป่วยยังพบบ่อยในแพะมีบ่ครับ
บ่ ระยะหกเดือนนี่บ่ทันพอครับ
ม่อนพอเนาะครับเนาะ
แม่น
อืม
การดูแลเขากับปกติ เท่านี้แหละครับก็ ใบที่เป็นยาแน่แต่รู้สึกว่าถ้าฝนตกเงินเอียงแน่แต่มันท้องอื่น ยาสมุนไพรพื้นบ้านนะครับก็คือเครือต้นหมูต้นหมาเท่านี้แหละครับช่วยได้ท้องอืด
อืม อ่าอยู่นี่วิธีธรรมชาติอย่างเดียวเลยท่านเนาะ
แม่นครับผม
โอ้แจ๋วแจ๋วครับ
ตามต้นทุนเขาแหละครับ
อันนี้เป็นกล้วยนะครับ
ครับผม
อ่า
อาหารเสริม
อาหารเสริม
ตามต้นทุนของเขาเลยนะครับ
ค่าใช้จ่ายเรื่องพวกหัวอาหารอะไรอย่างเฮามีบ่อย
นี่ครับแต่ว่าบาง พ่อไปได้มาได้ครับเดือนละกระสอบครับอาหาร
อ่า อืม
อาหารหัวขุนเท่านี้แหละ
ครับ
เดือนละกระสอบ สอบหนึ่งกับสามร้อยครับผม
อ่า นี่ก็เป็นวิถีท้องถิ่นง่ายๆเนาะครับเนาะ
ผม
เดี๋ยวเฮาก็เฮ็ดซ้ำซ้ำกำลังทรัพย์กำลังพื้นที่กำลังเงินเฮาเนาะครับเนาะ แจ๋วครับแจ๋ว
ครับผม
อืม นี่ครับ มึงน้ำกันเรื่อยๆพี่น้อง นี่ล่ะก็เห็นแพะจำนวนนี่แล้วเนาะรอบที่เห็นอยู่เยอะครับ โทษครับผม
ครับผม
<coughs> เอานี่แหละครับแพะจำนวนที่เห็นอยู่หน่อยเนาะ
ครับ
เงินลงทุนเท่าเนาะครับทั้งหมดเลยนะครับทั้งโรงเรือนทั้งตัวแพะนี่ครับเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเลี้ยงแพะได้เท่านี่อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
มัน แปดหมื่นกว่าเนาะวันเนาะ ครับผมแปดหมื่นนี่แหละครับ
แปดหมื่นบาทเนาะครับเนาะโอ้มันเกิดได้หลายเติบอยู่ด้วยแหละครับ
ครับ
แปดหมื่นถ้าลูกเพิ่น คลอดออกมาหน่อยเนาะ
ครับผม
เขาเฉลี่ยนะครับ
ปีหนึ่งก็คืนทุน
ปีนึงนี่คิดว่าจังไดครับคิดเห็นจังได
ปีหนึ่งนี่ครับขึ้นหานี่ทุนครับได้ทุนขึ้นอยู่
อืม
ครับผม
ปีหนึ่งคืนทุน
มันก็จะเลี้ยงมันเฮาเฮาจะเลี้ยงแพะก่อนเนาะอ่าเออ
เดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงแพะอยู่เดี๋ยวแพะที่กลับเลี้ยงเขาหรอครับ
ครับ อืม ต่อไปปีสองหน่อยเนาะ
ครับผม
ปีสองก็เริ่มจะจังไดครับ ปีที่เขาปีที่สอง
ปีสองนี่ ครับ การตลาดการหนังกับเบิ้งมุมมองนะครับกับ ผมบ้านน่ะอยากสิขยายอยู่ครับ
อืม
หาต้นทุนก่อน
ครับ
ครับผม
อ่า ปีสองก็จะเห็นกำไรแน่ละมั้ง
เนี่ยครับมีกำไรเนี่ย
คันสิขายเนาะ
ครับผม
แต่เดียวก็แม่นเรียนตัวไว้อยู่บ่
ครับพอแน่อยู่ครับพอแน่อยู่
<laughs> ครับ อ่า นี่แหละครับ อืมงามๆขนาดว่าตะหยาเนาะครับเนาะ
ครับผมมิตรยานี่ครับนาบ้านนาให้หน้าเฮานี่แหละ
เอาแนะนำพี่น้องแน่ครับ
ครับผม
สำหรับแพะผมก็เห็นนี่มันก็มันก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีอยู่เด้
ครับ
อ้ายให้เวลให้อาหารเป็นจักเวลาสำหรับหญ้าจักเวลา
ยานี่สิใส่จังซี่ไปบ่บ่ค่อยเป็นเวลาเพิ่นยิ้มมันก็สิขึ้นไปนอนกินเทิงๆนะครับบ่บ่ให้เป็นเวลา แต่อาหารการอันให้อาหารนี่ผมให้แต่ยามมื้อแลงยามสินอนเทื่อเดียวครับ
อืม อาหารเสริมนะ
แม่นครับ
ถ้าพวกหญ้าก็คือใส่แหวงสิเลย
ใส่จังซี่แหละครับผม
อืม ก็แสดงว่าให้เพิ่นได้กินอยู่ตลอดแล้วเนาะเพิ่นหิวเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ครับ
อืมบ่ให้อดให้อยากครับเลี้ยงก็
แม่เพิ่นยิ้มเพิ่นหยังเพิ่นก็สิขึ้นไปนอนเพิ่นเองเพิ่นอยากหิวก็ลงมาใหม่
ครับ ใส่ใจเพิ่นเนี่ยเนาะครับเนาะ
เอ้ย
นี่ครับแจ๋วเลย
น่าเล่นแบเรียหลาย
รอคลอด
แม่นี่แหละครับสีคอดก้อนหมูอยู่
อ่าแม่นี่นานารุ่นครับอาจจะเป็นแฝดเนาะ
ครับผม
เอากระถามท่อไปเนาะไอ้เนาะสมมุตินะครับสมมุติราคาแพะตัวดำเนาะครับเนาะ
ครับผม
ราคาแพะตัวดำนี่ เอาคร่าวๆเนาะ
ครับ
มันมันไอ้คิดว่าราคามันประมาณจักบาทครับคร่าวๆแม่มัน
ผมว่างไว้ตอนที่ท้องเย็นนี่ผมว่าผมว่าสิปล่อยปักแปดพันครับคุณที่ในในข่าวๆในความคิดของผม
ตัวนี้นะครับเนาะ
ครับผม
อืม ปล่อยแปดพันถ้าสมมติว่าลูกเพิ่นออกมาเป็นแฝดนะครับเป็นแฝดเอา
ครับ ครับ เข้ากับอัพขึ้นแน่แล้วครับ
อ่าออกอ่าได้เพิ่มอยู่นะครับเนาะ
ครับผมก็จะเป็นบางสิบห้าเป็นสัน
อืม ครับ
ครับ
อ่าก็ถามเขาไปอีกสมมติว่ามันมันออกลูกได้เนาะ
ครับ
แม่เขาเก็บไว้
ครับ
ลูกสองตัวที่ขายมันที่ขึ้นทุนแม่เขาตัวนี้บ่ครับสลับแพะ
ขึ้นทุนครับ
อืม
ปีเดียวกับไรเลยครับแต่คิดเป็นแม่เดียวนี่
ครับ
มันออกสองเทือ
อ่า
ลูกแรกขึ้นทุนลูกสองกับไร
ครับ
ครับผม
อืมเพิ่นก็จังว่าเพิ่นอยากเลี้ยงเนาะครับเนาะเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็พอฮู้กลไกของมันอยู่ครับนี่แหละครับผม
ครับผม ครับ
สี่เดือนก็ได้แล้วแปดพัน
อืมอ่าเย่แล้วก็ว่าสี่เดือนก็ได้แล้วแปดพันแล้วว่า
คู่นี่ได้แล้วนี่แปด
ครับชุดเล็กนะครับเนาะ
ชุดนี้ค่ะ
ครับนี่แหละครับ
ภาพนี้เขาเจ้าเขามารู้เด้หาคือแพรปอนนมรุ่นนี้เด้
อืม นี่เนาะครับเนาะ
เนี่ยชุด
คู่นี่ก็เป็นเงินเลยเด้ครับนี่
แม่นแล้ว
แม่น
นี่น้อยนี่เป็นเงินแล้วครับ
เจ้าครับผมเสียดายมันอยู่
คืนทุนคืนทุน คืนทุนแล้วถ้าสิขายนี่
<laughs> เสียดายเขา
อ่า เนาะ ตลาดก็มาถามเบียนมาจีบเรื่อยอยู่นะครับเนาะ
มาครับมาเรื่อยๆมาว่าขาดหรอกคืรับ
อ ม ครับ
ยังมา
อ่าซับนี่ก็พอดีแห้งหน่อยเนาะ
ครับผมกำลังงามกับตามทุนตามต้นแห้งของห้อง
ก็ อ่าอ่าเดี๋ยวเฮาเฮา เฮาพัฒนาไปเรื่อยๆก็จังจังค่อยว่ากัน
ครับ คอยสั่งกันเราครับ
ครับ อืม
ปีนี้ท่านนี้ปีต่อไปเกษตรกรก็มีเด้อแม่พันธุ์ทางวิกฤตมีไว้ให้อยู่หาจัดเตรียมไว้ให้อยู่
ครับ อ่ายังมาเบิ่งครับต้นนี้สวยครับสวย
ครับผม
สวยอยู่ขนเรียบกริบเลยครับ ขนเรียบดี อืม
พุ่น กินไง
ครับ
หญ้าไว้หญ้าให้หน้าตัดใบเขานี่แหละผมก็ตัดทุกมือไข่ของเขาตัดถิ่มเลยนะ
ครับ
มันคือเก่า
อืม อันนี้ก็ ตื่นเช้ามาบ่ต้องยาก
บ่ครับ
แต่ได้กระสอบกับเกี่ยวก็ลงไปโลดเนาะ
แม่นนี่เดี๋ยวตะกี้ผมก็ตัดด้วยน้ำขางให้ดังหน้าเลยขึ้นมาเลือกตัดนี่น้ำนี่
อืม ครับ เดี๋ยวไปนี่แม่นอาหารเบิดเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ใบคงใบเขานี่กินบ่ครับนี่
กินครับไปเขาแต่ว่าอย่าเอาถ้าเขาตัดหญ้าไปนี่
อืม
อย่าตัดใบเขามาหลาย
ครับ
เบื้องหน้าจะเป็นเป็นหนังหมดที่สีมันแล้วใบเขาครับ
อืมนะนี่แหละครับพื้นที่พี่น้องเห็นแปลงไฟกันเล็กๆน้อยๆได้เนาะ
ครับผม
อ่าพื้นที่บริเวณนี่เป็นบริเวณเทิงบ้านเทิง แพะเทิงงัวเฮาหน่อยเนาะ
ครับ
พื้นที่เฮาใส่ทั้งหมดนะครับในการเฮ็ดเกษตรอยู่นี่ผสมผสาน
ครับ
อ่ามีหอดไก่หอดหยังล่ะครับอยู่นี่เนาะ
ครับ
มันก็เป็นไรอ่านี่ไก่ก็ไปถ้ากินแน่เนาะครับเนาะ
ครับเนี่ย
งัวก็เป็นเงินรายปีนะที่เฮาใส่ทั้งหมดนี่น้อยเนาะ
ครับ
บริเวณเลี้ยงสัตว์เฮานี่แหละครับประมาณถึงถึงถึงไรบ่
เมื่อคำทีนี่ผมผมดีทำอยู่นี่สองงานครับ
อืมสองงานโอ้ก็ก็เลี้ยงแพะได้นะครับเนาะ
ครับผม แม่นครับ
เลี้ยงกับไก่บ้านมันก็ได้ดูแลง่าย
แม่นครับ
อ่าตื่นขึ้นก็ได้เกี่ยวกับกระสอบก็ลงหน้าไปเลยเนาะ
โอ้ยสำบายพูดครับ
บ่ได้คิดหยังหลายคือไอ้ประเทศนี้นะครับ <laughs> เอามานี่เอาหญ้ามาใส่ไว้แล้วก็
อืม
หัวหารให้แน่
ครับนั่งเด่นอยู่ในเฮือนผมบัด
อืมครับเอาแจ๋วตัวละครับเนาะพี่น้องมองเห็นภาพการเลี้ยงผู้ใดมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆเนาะเพราะว่าแพะนี่ถ้าเฮาเฮาเฮ็ดพอดีตัวเฮาเฮาก็บ่จำเป็นต้องใช้พื้นที่หลายแม่นบ่ครับ
ครับ แม่นครับผม
อืม
ว่าจะเป็นปานนั้นดอก
ครับ ผมเห็นทั้งหมดแล้วเนาะครับเนาะในของเฮาช่วงนี้มีแพะประมาณจักตัวครับไอ้
ครับ เดี๋ยวนี้มีอยู่เป็นมีสิบตัวครับรวมทั้งลูกใบเพิ่งคลอดออกมาใหม่นี่ครับ
เรียบร้อยเบ็ดเสร็จเนาะครับเนาะ
ครับผม
ถ้าสมมุติว่านะครับเฮาเดือดร้อนเนาะ
ครับ
เอ๊ะไปเห็น ที่บางนี้เป็นตาซื้อ
ครับ
ไปเห็นดินบางนี้เป็นตาซื้อ
ครับ
ไว้ถ้าเฮ็ด อ่าเฮือนเฮ็ดหยังจังซี่หน่อยเนาะ
ครับ
หรือจะเป็นสวน หรือบางเที่ยก็หาอยากได้รถเนาะ
ครับ
จำเป็นมากนะครับ
คือจะโกเนาะ
อ่า <laughs> เขาขายแพะชุดนี้นะครับยกยกเนาะ
ครับผม
ทุนแปดหมื่นเด้เนาะ
ครับผม
อ่าไอ้เพิ่นว่าก็มีผู้มาให้เพิ่นไว้อยู่นะครับพี่น้องได้รับฟังเป็นข้อมูลว่าถ้าพี่น้องเลี้ยงมาอ่าระยะเวลาแค่นี่ยังบ่ถึงปีดีนะครับ
ครับ
อ่ารอเพิ่นคลอดมันก็สิปีพอดีเนาะครับเนาะเพิ่นสิสิพอขายเนาะ
แมนแมน
ชุดชุดที่ออก
ครับ
คิดว่าวงเงินน้ำแพะของไอ้ประมาณสิบ สิบกว่าตัวเนาะตีคร่าวๆไว้เนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
จะบ่ได้บวกชุดชุดที่
รอคอยประมาณเป็นแม่ท้องนะ
อ่าชุดนี้แหละครับจำนวนแพะน้อยเนาะ
ครับ
ถ้าตีเป็นวงเงินนะครับที่เพิ่นมาเคยมาเว้ามาจ่ามาคุยมาให้อายไว้เนาะครับเนาะ
ครับผม
มันมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับผมถ้าเขาขายยกออกไปเลยครับ
ขายยกเนาะตามน้ำสมุทรที่เฮาเอาไว้
ครับ
เพิ่นมาให้ผมไว้แสนสี่หมื่นบาทครับ
อืม
สิบโตนี่
ครับ แสนสี่หมื่น
ครับผม
โหก็เงินบ่หน่อยเด้ครับเนาะ
ก็เครื่องของทุนแหละครับ
อ่า บ่หน่อย
กำไรเครื่องหนึ่ง
ครับไล่เครื่องต่อเครื่อง
ครับผม
อ่านะครับบ่ต้อง บ่ต้องล่อไก่เพราะว่าไอ้เพิ่นเอาเข้ามาเข้ามานี่มันเป็นแม่ท้องบ่ส่วนใหญ่
มันเป็นแม่ท้องดีถ้าไอ้ว่ามาดิมันปึงคลอดออกมานี่นะครับ
ครับ
พวกนี้คือมาผสมกับเฮา
อืม
ครับผม
ครับ
ที่แม่
อืมโอ้เร็วเร็วอีหลีอยู่ดอกครับเนาะแพะเนาะครับเป็นเป็นเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่น่าลองอยู่เด้พี่น้อง
ลองเบิ่งครับ
อ่า นี่แหละครับ อ่า พี่น้องก็เห็นแล้วเนาะครับเนาะการเลี้ยงกะกะทุกคลิปก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะครับเนาะพวกหญ้าพวกหยังก็กินง่ายๆครับตัว
ครับหญ้าบ้านเฮานี่แหละครับ
อืมนี่แหละครับ ตอบโจทย์
คือคิดว่ามันยากว่าไปหาหม่องปลูกหญ้าก็ต้องเลี้ยงมันบ่ต้องไปหาดอก
อ่านะครับแล้วแต่พื้นที่เนาะ
แม่นครับผม
อ่าบางคนเพิ่นก็บ่มีหน้าคือว่าล่ะครับ
แม่นบ่มีหน้าก็บัดมีสวนเฮาก็ดีเฮาบ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าเอานี่ละ
ครับ อืม
เครื่องตัดหญ้าซั่นดีเลย
อืม
สะอาดปลอดภัยต่อคนพร้อมบ่ได้ยางยาฆ่าหญ้ายาก
ครับ อ่าให้ระวังในพวกยาฆ่าแมลงเนาะ
แม่นครับผม
ว่าขับเป็นหน้าเฮาก็บ่เป็นหยังเฮาฮู้อยู่แล้ว
เฮาหูแม่นครับ
นะครับแต่ว่าคันผู้ไปเอาทางอื่นมานี่ก็พี่น้องก็
เอาล่ะอยู่ครับ
ให้ระวังแน่นะครับ
ครับผม
อืม อืมนะครับ บ่ธรรมดาครับเป็นอาชีพที่บ่ธรรมดาเนาะครับเนาะ
ไว้อยู่เด้ผมว่า
อ่าครับ
ตั้งใจอยู่
ครับ นี่ครับเลี้ยงแบบอ้ายเพิ่นต้นทุน คันสิไล่เลี้ยก็เดือนละสามร้อยคือเพิ่นว่านะครับ
แม่นครับผม
อ่า อยู่น้ำบ้านเฮาก็เฮ็ดเล็กๆน้อยๆครับคอกก็ประมาณนี้แหละครับบ่ได้บ่ได้อิหยังมากมายนะครับ ง่ายๆครับ อ่ะมื้อนี้ก็รบกวนอ้ายเพิ่นมาโดนเนาะครับเนาะ
ครับผม
ก็ให้พี่น้องได้ได้เบิ่งนะครับว่า อ่าเลี้ยงแล้วนะครับมันมันมันสามารถมีรายได้ได้ได้จริงบ่นะครับแล้วก็
ครับ คนหมู่เพิ่นดาเรียนมาแล้วจะไปขายใส่เฮือ
เออครับเออเอาได้จักหน่อยเฮาสิไปขายไสล่ะเว้าแล้วกัน
อ้อไปขายใส่พ่อยากเขามาสอบถามทางผมก็ได้ผมเสียฮอดเบอร์โทรพ่อค้าไปพ่อยากจ้างเม็ด
ครับ อืม ครับอืมอ้าว
ว่าถ้ามีของให้เพิ่นครับผม
ครับ
อืมถ้าอยากเรียนขึ้นมาติดต่อเดือนแม่พันธุ์เสียฮอดเบอร์โทรพ่อค้าไปไปถาเลยครับ
อืม
ว่าถ้ามีแพ้ให้เพิ่นไม่ยากครับ
ครับ
เพิ่นก็รับตลอดทั้งปีแหละครับผม
อ่า ครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลก่อนก่อนก่อนจะเลี้ยงก็ศึกษาให้ดีเนาะครับเนาะ
ผมครับผม
เอาใจใส่ดูแลนะครับเรื่องรายได้อ้ายเพิ่นว่าบ่ต้องห่วงนะครับนี่เพิ่นก็เพิ่นโยโย่ไว้ซื่อๆมันมันอยากปล่อยนะครับ
ครับ ครับผม
อ่า มื้อนี้ก็ให้อ้ายติดเบอร์โทรล่ะคือเก่าล่ะเนาะ
ผมครับ
ครับเบอร์โทรเฮาไว้ครับ
ขอโทษนะครับสำหรับฟาร์มผมศูนย์แปดศูนย์
ครับ
สามห้าเจ็ดสี่เจ็ดเก้าสามครับผม
อืม อ่ะมื้อนี้เนาะครับขอบุญใดๆสนใจยังยังติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรอ้ายเพิ่นเนาะครับเนาะ อ่าผมกับอ้ายเพิ่นลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม